ต้องทำให้คนในองค์กรอะตระหนักก่อน ถ้าเขาไม่ใช้ AI อะเขาจะเสียอะไร เขากลัวว่าทำผิดแล้วเขาจะโดนตัดสิน ตัวผู้นำเองก็ต้องเป็นแบบเหมือน change agent ก็คือถ้าผู้นำไม่ใช้ AI เลย คนในองค์กรก็รู้สึกว่าแบบผู้นำฉันยังไม่ใช้เลยอะ ถ้าถามพี่เหรอ พี่ว่าเรื่อง mindset ของคน คือบางทีอะพอเราพูดถึง AI ใช่ไหมเราก็คิดถึงเทคโนโลยี เราก็มาคิดว่าเฮ้ยเราจะใช้ tools อะไรดี เราก็ไปจ้าง consult มาเยอะแยะเลยจ่ายเงินไปเยอะว่าเอ้ยมันมี business process ตรงไหน มีงานส่วนไหน ที่จะเอา AI มาใช้เพื่อให้คนทำงานได้เร็วขึ้น เพื่อให้ business มันไปได้เร็วขึ้น ฉลาดมากขึ้น หรืออาจจะเข้าใจลูกค้ามากขึ้น แต่สุดท้ายแล้วในมุมมองพี่นะ คือไม่ว่าเราจะมีเทคโนโลยีที่ดีขนาดไหน แต่ถ้าคนอะไม่ใช้งานมัน ไม่เอามาใช้อะ ก็มันก็ไม่มีเทคโนโลยีอะไรก็ไม่มีค่าอยู่ดี พี่ยกตัวอย่างนะอย่างเงี้ยเรามองว่าแบบเอาง่ายๆใกล้ตัวเลยเราบอกว่า ChatGPT คือจะทำให้เราทำงานเร็วขึ้น แล้วก็เก่งขึ้น ทุกคนรู้ถูกไหม วันนั้นพี่ไปงานมาแล้วบอกว่าไอ้ลองดูซิว่าเนี่ยมีใครเคยใช้ ChatGPT บ้าง100คนทุกคนยกมือหมดเลย พอถามว่าใครเคยใช้มากกว่าเดือนละหนึ่งครั้ง เดือนละหนึ่งครั้งก็ยังดี คนเริ่มหายไป ใครใช้อาทิตย์ละครั้งบ้าง กลายเป็นเหลืออย่างครึ่งห้อง พอถามว่าใครใช้ทุกวันบ้าง เชื่อไหม เหลือแค่ 5 คนเอง แล้วพอถามว่าใครใช้ทุกวันแล้วก็เขียน prompt แบบถูกต้อง หรือทำเป็นโปรเจกต์บ้าง เหลือแค่ประมาณ 3-4 คน คำถามคือจากคน100คนที่รู้แน่ๆนะว่า AI ดี แล้วใช้ AI แล้วจะเก่งขึ้นทำงานเร็วขึ้น แต่ทำไมเหลือคนแค่ 3-4 คนคือ 3-4%เอง ที่เอา AI มาใช้งานจริง ก็คือพี่มองว่ามันคือ mindset ของคนแหละ หรือความที่คนเราอะติดกับ comfort zone ยังอยากทำงานเดิมๆอยู่ ยังคิดแบบเดิมๆ ยังชิน ใช้คำว่าคุ้นชินกับการทำแบบเดิมๆ อันเนี้ยมันก็เลยทำให้ไม่ว่าธุรกิจ ไปลงทุนเนอะเรื่องเทคโนโลยีเท่าไหร่ แต่มันก็จะไม่เกิดผลถ้าคนในองค์กรเองอะค่ะยังติดอยู่กับ comfort zone แล้วก็ทำงานแบบเดิมๆอยู่ คือถ้าในมุมมององค์กรอะพี่คิดว่าต้องทำให้คนในองค์กรอะมี awareness หรือตระหนักก่อน ว่าถ้าเขาใช้ AI อะเขาจะได้ประโยชน์อะไร แล้วถ้าเขาไม่ใช้ AI อะเขาจะเสียอะไร คือบางทีเราโปรโมทว่า AI มันดีดีดีอย่างเดียว แต่ไม่ได้บอกว่าเอ้ยแล้วถ้าเขาไม่ใช้ AI เขาจะเสียยังไง บางทีเขาก็ลืมคิดนะ เพราะฉะนั้นอันแรกก็คือต้องให้เขารู้ทั้งข้อดีข้อเสียก่อนก็ให้เขามี awareness พอมี awareness เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องให้เขาเป็นองค์กรที่มีวัฒนธรรมอะค่ะหรือ culture ที่ลองสิ่งใหม่ๆ แล้วแบบไม่กังวลว่าจะผิดหรือจะถูก บางทีคนอยู่ใน comfort zone เพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่กล้าไงเขากลัวทำผิด เออเขากลัวว่าทำผิดแล้วเขาจะโดนตัดสิน เขากลัวทำผิดแล้วเขาแบบจะอายอะไรเงี้ย เราก็ต้องทำให้องค์กรรู้สึกว่าการเรียนรู้อะไรใหม่ๆอะค่ะ มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าอาย ผิดก็ไม่เป็นไร ก็เริ่มต้นใหม่ได้ อันนี้คือสิ่งที่องค์กรควรทำ แล้วก็ต้อง support เขาด้วย tools ต่างๆ ไม่ใช่ว่าแบบเอออยากให้ใช้ AI แต่ก็แบบโอ้โห องค์กรแบบบล็อกทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่มี support อะไรเลย ไม่มี training อะไรเลยอย่างเงี้ย ก็จะยาก สุดท้ายพี่คิดว่าเราควรจะองค์กรก็ควรจะ เขาเรียกว่าเฉลิมฉลองกับ step เล็กๆ progress เล็กๆอะค่ะก้าวเล็กๆ ไม่ใช่ดูว่าแบบโอ้ต้องทำ AI เป็นงานชิ้นใหญ่ ค่อยมาฉลองกัน ค่อยมา celebrate กัน แต่ว่าทำให้มันเป็น step เล็กๆ แล้วก็เฉลิมฉลองในขั้นตอนที่สำเร็จเล็กๆ มากกว่าไปรอที่ end result อันเนี้ยก็จะทำให้คนนะคะสามารถค่อยๆก้าวออกมาจาก comfort zone ได้ โอเคก็คือ 1 อันแน่ๆคือผู้นำต้องเตรียมเงินก่อน คือถ้าจะเอาเทคโนโลยีมาใช้แต่ไม่มีเงินมันก็ยาก 1 เตรียมเงินเนอะอันที่ 2 ก็คือต้องเตรียมองค์กรให้พร้อม culture ให้พร้อม คือตัวผู้นำเองอะค่ะก็ต้องเป็นแบบเหมือน change agent นะก็คือถ้าผู้นำไม่ใช้ AI เลย คนในองค์กรก็รู้สึกว่าแบบผู้นำฉันยังไม่ใช้เลยอะเนอะเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆคือผู้นำต้องเป็นตัวอย่างที่ดี ในการที่เราจะต้องเป็นเหมือนกับrole model ในการใช้ AI ในการทำงานในชีวิตประจำวันเนอะอันที่ 3 ก็คือผู้นำก็ต้องทำให้เกิด culture ในองค์กร อย่างเมื่อกี้ที่พี่บอกไปอะค่ะว่าทำยังไงให้เกิด culture ว่าการใช้ AI การลองผิดการลองถูกการเรียนรู้อย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่มันต้องเกิดขึ้นในองค์กร 3 หลักเนี้ยค่ะก็จะทำให้องค์กรสามารถที่เราจะสามารถadopt ใช้ AI ได้